ศาลท่านท้าวมหาพรหมโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณ ตั้งอยู่ ณ โรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณ บริเวณสี่แยกราชประสงค์ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพนับถือจากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ จุดเริ่มต้นมาจากในปีพุทธศักราช 2494 ยุคของพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ อดีตอธิบดีกรมตำรวจ ได้ให้สร้างโรงแรมเอราวัณขึ้น เพื่อรองรับชาวต่างชาติ โดยระหว่างการก่อสร้างได้เกิดอุบัติเหตุขึ้นมากมาย เมื่อการก่อสร้างใกล้แล้วเสร็จ ในปี 2499 ทางบริษัทสหโรงแรมไทยและการท่องเที่ยวจำกัด ผู้บริหารโรงแรมได้ติดต่อพลเรือตรีหลวงสุวิชานแพทย์ อดีตนายแพทย์ใหญ่กรมแพทย์ทหารเรือ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านโหราศาสตร์ ได้เข้ามาดำเนินการหาฤกษ์วันเปิดโรงแรม ซึ่งการสร้างโรงแรมก็ไม่ได้ทำพิธีบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบริเวณนั้น และชื่อของโรงแรมก็เป็นชื่อของช้างทรงของพระอินทร์ จึงจำเป็นต้องมีการบวงสรวงอย่างเหมาะสม ซึ่งวิธีแก้ไขจะต้องขอพรจากพระพรหมให้อุปสรรคหมดไป และจะต้องสร้างศาลพระพรหมขึ้นทันทีหลังการก่อสร้างโรงแรมแล้วเสร็จ ต่อมามีการตั้งศาลพระพรหมออกแบบตัวศาลโดยนายระวีชมเสรี และหม่อมหลวงปุ่มมลกุล องค์ท้าวมหาพรหมปั้นด้วยปูนปลาสเตอร์ปิดทอง ออกแบบและปั้นโดย นายจิตร วินโกวิท ช่างกองหัตถศิลป์ กรมศิลปากร และอัญเชิญพระพรหมประดิษฐานที่หน้าโรงแรมเอราวัณเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2499 ศาลท้าวมหาพรหมถือเป็นศาลพระพรหมศาลแรกที่มีขนาดใหญ่ และทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติต่างให้ความเคารพนับถือ โดยในแต่ละวันจะมีผู้ที่มาสักการะพระพรหมเป็นจำนวนมาก รวมถึงกรุ๊ปทัวร์จากทั้งชาวจีนและชาวฮ่องกง ที่มักจะมาไหว้ขอพรเพื่อความสบายใจและความเป็นสิริมงคล วิธีการสักการะพระพรหมเริ่มจากพักแรกแล้วเวียนไปทางขวามือของเราหรือซ้ายมือของท่าน จนไปถึงหน้าสุดท้าย การขอพรทุกพักจะมีความหมายที่แตกต่างกัน การกราบไหว้พระพรหมมีความเชื่อของแต่ละทิศ ทิศเหนือจะบูชาเพื่อขอพรเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพ หน้าที่การงาน ทิศใต้จะบูชาเพื่อขอพรเกี่ยวกับเรื่องเกียรติยศ ชื่อเสียง ทิศตะวันตกจะบูชาเพื่อขอพรเกี่ยวกับเรื่องของอนาคต และทิศสุดท้ายทิศตะวันออกจะบูชาเรื่องขอพรเกี่ยวกับครอบครัว โดยพื้นฐานความรู้ความเข้าใจของการบนบานศาลกล่าว มีกรรมวิธีหลากหลายตามแต่ละชนชาติ ทางศาลจึงได้จัดเจ้าหน้าที่พร้อมร้านจำหน่ายเครื่องสักการะที่เป็นของทางศาลเอง พร้อมเจ้าหน้าที่ที่คอยให้คำปรึกษาแก่มือใหม่หัดไหว้อีกด้วย ซึ่งการบนบานศาลกล่าวกับพระพรหมเอราวัณเชื่อกันว่า ไม่ว่าจะอธิษฐานสิ่งใดก็จะได้สมดังคำปรารถนา มีความเชื่อว่าจะช่วยประทานพรหลายอย่าง ทั้งปัญหาการมีลูก ปัญหาธุรกิจ ปัญหาสุขภาพร่างกาย นอกจากนี้ยังมีความเชื่อในกลุ่มนิสิตนักศึกษาที่มักขอพรให้สอบผ่านกันเป็นประจำ และยังมีการแก้บนหลากหลายรูปแบบ ทั้งการจ้างคณะละครลำแก้บน ผูกผ้าสามสีเจ็ดสี ถวายพวงมาลัยดอกดาวเรือง พวงมาลัยเจ็ดสีเจ็ดศอก มะพร้าวหอมหรือช้างไม้ จึงส่งผลให้มีแรงศรัทธาจากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมากมาย ในวันที่ 21 มีนาคม 2549 ได้มีชายไม่สมประกอบได้บุกเข้าไปทุบที่ท่านท้าวมหาพรหม ซึ่งทำให้ตัวองค์แตกและได้รับความเสียหายอย่างหนัก จนถูกประชาทัณฑ์เสียชีวิตคาที่ จึงมีกำหนดการที่จะบูรณะพระองค์ขึ้นมาใหม่ พร้อมกับการสร้างองค์ใหม่ ซึ่งแล้วเสร็จในปลายเดือนพฤษภาคมปีเดียวกัน ในระหว่างการบูรณะทางการได้นำภาพท้าวมหาพรหมมาติดตั้งแทน มูลนิธิทุนท่านท้าวมหาพรหมโรงแรมเอราวัณได้ทำพิธีอัญเชิญองค์ท่านท้าวมหาพรหมที่บูรณะเสร็จแล้วกลับมาประดิษฐานที่เทวาลัยในวันที่ 21 พฤษภาคม 2549 เวลา 11:39 น.ซึ่งเป็นเวลาที่องศาของดวงอาทิตย์ส่องตรงมาศาลพอดี โดยอัญเชิญเป็นขบวนจากกรมศิลปากรมาจนถึงศาลท่านท้าวมหาพรหม แต่เหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์สะเทือนขวัญเกี่ยวกับศาลพระพรหมเอราวัณอีกอย่าง นั่นคือ ช่วงเย็นของวันที่ 17 สิงหาคม 2558 ในขณะที่ทุกชีวิตในละแวกนี้ได้ทำการสักการะพระพรหม จู่ๆก็ได้เกิดเสียงระเบิดดังขึ้น สร้างความตื่นตกใจให้กับทุกคน ทุกชีวิตต้องหนีตายเอาตัวรอด แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีผู้เสียชีวิต
ศาลพระพรหมเหรอฮะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ถือเป็นเหตุการณ์ระเบิดใจกลางศูนย์การค้า
ครับผมในศาลพระพรหมเลยครับผม ในศาลพระพรหมเลย ฮะ
และศูนย์กลางค้วามศรัทธาของ
โอ แล้วตอนนี้
ตอนนี้
ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
คือเบื้องต้นมีผู้เสียชีวิตถึง7 รายเลยเหรอครับ
ที่สะเทือนขวัญที่สุด
7 ราย และมีรถมอเตอร์ไซค์เสียหายเกือบประมาณ 10 คันนะครับผมแต่ตอนนี้นะฮะ
เพียงเกิดเหตุการณ์นั้นได้ไม่นานข่าวนี้ก็แพร่กระจายไปตามสถานีโทรทัศน์ทั้งไทยและต่างชาติ
จากท่านศักดิ์ชัยจินดาเนี่ยนะฮะ
ครับ
ท่านมาดูที่เกิดเหตุแล้วนะฮะ
รวมไปถึงในสื่อออนไลน์ทั้งหลายเพื่อกระจายข่าวเกี่ยวกับคนร้าย
เป็นระเบิดแต่ไม่ทราบขนาดครับผมว่าอยู่ในบริเวณศาลพระพรหมที่อยู่ตรงสี่แยก
จนในที่สุดตำรวจก็สามารถจับมือวางระเบิดและมือประกอบระเบิดได้ และในวันนี้ศาลพระพรหมเอราวัณก็ยังคงเป็นสถานที่รวมจิตใจของผู้ที่ศรัทธาทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ และหวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์ร้ายแรงแบบนี้เกิดขึ้นอีก